จะบีบมะนาวแล้วนะ
น่ากินอันนั้น
จะกินได้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่บอกกล้ากินอย่าลืมกดติดตามน้องใบปอที่ปุ่มสีแดงข้างล่างนี้นะคะ
นี่
และจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องใบปอลงคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะน้องใบปอค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เกดค่ะ
วันนี้เราจะมาแข่งกินทาโร
ค่ะวันนี้นะคะแม่เกดกับน้องใบปอก็จะมาแข่งกินปลาเส้น
่ ทาโร่
ทาโร่นะคะโดย
ไม่ใช้มือ
ไม่ใช้มือนะคะเราจะ
อับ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 
มือไขว้หลังแล้วก็กิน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 กันนะคะ กติกาของเราก็คือไม่ใช้มือนะคะแล้วก็ถ้าใครแพ้นะคะ
ต้องกินน้ำมะนาวทั้งลูก
นี่ถ้าใครแพ้นะคะโดนกินมะนาวนะคะนี่เลยน้ำมะนาวของเรานะคะ1ลูกเลยนะคะ
ให้หมดเลยกินสุดด้วย
ใช่ วันนี้แม่เกดก็จะใช้ปลาเส้นทาโร่1ห่อนะคะแล้วก็จะแบ่งครึ่งกันกับน้องใบปอนะคะไม่ใช่ครึ่งสิสัก เขาเรียกว่าอะไร3ส่วน 4ใช่ป่ะไม่ใช่ครึ่งต่อครึ่งนะคะเพราะว่าแม่โตกว่าแม่ต้องกินเยอะกว่าน้องใบปอแล้วก็ให้น้องใบปอกินน้อยกว่าของแม่นะคะแต่กติกาก็เหมือนกันนะคะคือไม่ใช้มือนะคะเอามือไขว้หลังนะคะห้ามใช้มือช่วยนะคะถ้าใครแพ้ก็ต้องกินน้ำมะนาว1ลูกเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาแบ่งปลาเส้นใส่จานดีกว่านะคะนี่จานของเรา
จานได้กับมา
อันนี้ของน้องใบปอนะคะอันนี้ของแม่เกดนะคะ กติกาของเราก็
ขอลองแป๊บนึง
มือไขว้หลังนะคะได้เปล่า ฮะ <laughs> ยังเกมยังไม่เริ่มเลยยังโอเคแม่เกดกับน้องใบปอก็พร้อมที่จะแข่งกันนะคะพร้อมหรือยัง
แล้ว พร้อมแล้วค่ะ
สู้ๆใช่เปล่าสู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
คิดว่าใครจะชนะ ใบปอจะชนะเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เหนียวอ่ะ <laughs> น่าต้องดูได้เนี่ย นายติดคอหรือเปล่า เราไม่บอกกันหมดแล้วอ่ะ
เยอะยาก
ของน้องใบปอน้อยกว่าแม่นะ แต่มันเคี้ยวยากกับเหนียว ผม <laughs> ผมเข้าปากแม่ <laughs> ขอบคุณค่ะ ยังเคี้ยวในปากให้หมดเดี๋ยว ต้องเคี้ยวในปากให้หมด
เดี๋ยวเราปัดเสร็จแล้ว
<laughs> นะ หมดแล้วนะคะ
อยากกินน้ำมะนาว
น้องๆที่ดูอยู่ทางบ้านน้อง ว่าใครชนะคะ คิดว่าใครชนะ
ไม่รู้
<laughs> น้องใบปอชนะนะคะ ของแม่เกด กินหมด ช้ากว่าน้องใบปอไปนิดเดียวเองใช่เปล่าโอ้ยงั้นแม่จะต้องโดนทำโทษแล้วนะคะ
ใบปออยากกินน้ำมะนาวด้วยเพราะเผ็ด
เลอโอ้น้องใบปอบอกว่าจะกินน้ำมะนาวช่วยแม่ โอเคได้เลย
จัน
น้ำมะนาวของเรานะคะ แม่แพ้แม่จะต้องกินโดนกินน้ำมะนาวน้องใบปอจะกินกับแม่นะคะ นี่เลย กินได้หรือเปล่า <laughs> จะบีบมะนาวแล้วนะ
น่ากินอันนั้น
จะกินได้หรือเปล่าเนี่ย
ให้บอกกล้ากินแน่
นี่ ให้แม่กินก่อนนะคะน้ำมะนาวนะคะ1ซี่ 1 2 3เปรี้ยว แสบคอ เอาอีก อันนี้น้องใบปอจะกินใช่ไหมคะ น้องใบปออยากชิมนะคะอยากชิมน้ำมะนาวกับแม่
เปรี้ยว
เป็นไง เป็นไง
แสบเปรี้ยว
แม่เหลือชิ้นสุดท้ายต้องกินให้หมด
งั้นขอกินแป๊บนึง
เอาอีกไหมคะ
เอาอีกนิดเดียว
อีกนิดนึง โอ้ย ตาสว่างเลยนะคะโอเค นะคะถ้าน้องๆนะคะคนไหนอยากให้แม่เกดกับน้องใบปอนะคะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแม่เกดกับน้องใบปอด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่เกดกับน้องใบปอก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย